จุดนี้จะเป็นมะม่วง R2E2 ค่ะ นี่เป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์ ยังไม่ออกฝักเลยค่ะ รอลุ้นอยู่ นี่จะเป็นมะม่วงงาช้างแดง R2E2 นะคะ ขอบสระนี่จะเป็นมะม่วงไต้หวันเกือบหมดเลย ต้นนี้ก็เป็นมะม่วง R2E2 ค่ะ นี่ดูใบ R2E2 ก็จะเป็นสัญลักษณ์เรียวๆนะคะ นี่จะเป็นต้นอินทผลัมค่ะ จะเป็นตัวผู้ นี่ขายเกสรได้นะคะ เราไม่ได้กินเม็ดก็ขายเกสรได้ค่ะ หมดไปนิดนึง อันนี้จะเป็นต้นงาช้างแดงค่ะ มะม่วงงาช้างแดง งาช้างแดงยังไม่ออกช่อนะคะ ต้นนี้ก็งาช้างแดงค่ะ แต่ต้นนี้เป็นแดงจักรพรรดิ ลูกใหญ่ๆสีม่วงนะคะ แดงจักรพรรดิ เรื่อยๆค่ะนี่ค่ะ นี่จะถึงสี่แยก ตรงนี้จะเป็นสระ จะมีเรือนะคะ สระลูกกลางนะคะ มีสระอีกลูกด้านนู้นค่ะ มันรกนิดๆนะ ต้องใช้รถมาสางป่าก่อน แล้วก็จะมีตะไคร้ มีมะพร้าวค่ะ ทั่วสวนมะพร้าวเราจะปลูกทั่วสวนเลยนะคะ นี่ มีมะพร้าว ร่องน้ำเราจะถึงกันหมดค่ะ จุดนี้เราเดินมาจากบ้านนะคะ ก็จะสามารถชมวิวได้ ทะลุที่ของเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นมะม่วง R2E2 อีกต้นหนึ่งกล้วยนะคะ เราสามารถมาชมทุ่งนาสีเขียวๆได้เลยค่ะ นี่สิ้นสุดแดนเราที่ต้นมะละกอนี่นะคะ มีต้นพะยูงค่ะ โตแล้วต้นนี้ก็โต ต้นโตกว่านี้ก็มีค่ะ เป็นมะม่วง มะม่วงอันนี้เขาบอกว่าลูกละโลกว่า มะม่วงญี่ปุ่นนะคะ ซื้อมา นี่เห็นท้องนาเขียวๆค่ะ บ้านเพื่อนบ้านนะคะ สวยมากค่ะ มีนกบินด้วย นี่ค่ะ บริเวณข้างสวนนะคะ สามารถมาดูวิวได้สวยๆนะคะ เราจะหันไปทางนี้ นี่ก็คือสวนเราค่ะ กลับมาที่สวนเราแล้ว โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ